Who loves you in another room? Loves you better than I do. On second thought, don't tell me. Blue color of my bad mood, colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit? I could be a sad girl, come cry to you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby. Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do. I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby. Think I'll be a bad girl, have fun with you. I might peel you back until I find what I need to take till you're left hollow.
Is that a hard pill to swallow? But I till I have a reason why I'd going for the kill till you're
อุ้ยอย่าเพิ่งลง ให้เสียง
โอ้โอ้โอ้โทษโทษ
อ๋อเหยียบตีน เหยียบตีน
มาลูกมา
ไปลงอุ้ยลงไปลงลง
มามา
ลงอุ้ยลง ลง อุ้ย
มันมาด้วย
ไม่ต้องลงเลย
มันตามตูดมาด้วย
เหยียบตีนหมา
แล้วตรงนี้ทำอะไร
มันไม่ไหวหรอกเนาะ
เฮ็ดอะหยังคือเฮ็ดสูงแต่ ก็อยู่จังสี่นั่นนะ มาเอาปลาสัก โอ๊ยโอ๊ย อันนี้เอาอะไรลง แหเหรอ แล้วยายต้อยไปไหน ฮะ ยายต้อยไปไหน
ไอ้โลมาไม่เจอ
เอาอย่าบอกว่าเดินกลับแล้วนะ
เออ แล้วก็ช่างพ่อ
อันนี้ต้นมะขาม อันนี้สวนยาง สวนยางสวนยาง มาดูเขาหาปลา ก็ไผ่ต้นเมื่อเลย แกไปกินมันแล้ว อันนี้สวนยาง
ปลาตัวเป็นมีแต่ตัวโล2 โลเนี่ยเออนะหาวอยู่ หาหมาแล้วจะหมากลับได้แล้วนะ
ก็มันขึ้นมาด้วย ว่าจะมานามันกระโดดตุ้มขึ้นมาเลย
เบิ่งย่างบักขามมัน
ไหนมาขาม
เปิดวิทยุใส่หูกูบอกว่าแล้วก็ปิดไว้แล้วก็ไป
อันนี้ไผ่หัวมาให้กิน
น้องอีมีเมียมาส่งดิ
นะ เอ้า คือว่าเห็นวิทยุคนหอบวิทยุกูไปก่อนหรอบอก
เมื่อบานเลยย่างเมื่อเลย
เออวิทยุกูไปพร้อม
แล้วยังมาทางไหนคือพอเห็นกัน
ย่างรัดทงอยู่
เอาขนมมานะยังนึกว่าไข่มุกจะมาด้วย
แม่นี่ดี วิทยุเปิดฟังบ่บอกไปเรื่อยที่ละ เปิดเสียงดังกูว่า วิทยุไหลไปอ่อนๆเอาวิทยุไปพร้อมเลย มันหลวงแห่อยู่มันที่เสื่องๆมันพูน
อันนี้ช่างทำมา ช่างทำมา
เอาเทียงใหม่มา
เลี้ยงเก่าไว้ที่ไหน
เทียงเก่าไว้เทียงไก่ นี่นะก็อยู่จังสีนี่นะ
เปิดเข้าไปเบิ่งกัน
ปาด
โอ้ปูกระเบื้อง ยกแท่น
ปาด
ปูกระเบื้องยกแท่นย่างดี
วันนอนเพิ่นเลยนั่น
อะไรทั้งเสื่องนะ
เออกูนอนอยู่ทางลุม
มองนี่มองนี่ไพ่นอนเจ้านอนฮือได้หน่อยนอน
ไป
ให้ไงปอบ
นี่นะ
กูนอนอยู่พักลม
อะไรเหรอ
บางมันหนาวมันร่มขันบ่ร่มกูก็นอนอยู่แค่อยู่นอกพี่
ว้ายยกแท่น ที่ล่าอาบกระเบื้องแผ่นบางแง่สมกระเบื้องแผ่นบางแง่
หนัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปใส่ละบักใส่ละบักพี่ว่านะ
มาหน้า
ฮะ
ผัดบัวเย็น
อืม
มันบ่ร่มไอ้บางนึงหันลม
ตัน
หนูจำได้ว่าอุ้ยไปทางนั้น
แต่กูไม่ถึงกับร้อนนะมึงร้อนเลยใช่ไหม
อืม
กูไม่ถึงกับร้อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยหายอ่ะ
โอ้มันที่หายไปใส่มันแดนออกแดนเขาอยู่มันเที่ยวอยู่ มุ้ยไผมันก็เมื่อยเองมัน